อันนี้เป็นอันดับ8เนี่ย
อันดับ8
นะครับกระรอกเชิญยิ้มพร้อมด้วยคุณหลุยก่อนบ่ายคลายเครียด
โอ้โหเรียกได้ว่า
นะครับเห็นหน้าตามทีวีแน่นอน
ใช่แล้วล่ะค่ะท่านใดอยู่ด้านหลังนะคะกระเถิบมาให้เป็น
ครับ ครับผม ใช่
ชิดๆกันนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะได้มองเห็นการแสดงด้านหน้าเวทีอย่างชัดเจนนะคะ
ครับ ถูกต้อง ครับและสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่มาลงทะเบียนนะฮะสิทธิพิเศษสำหรับบัตรสีดำหรือบัตร VIP นะครับลูกค้าสามารถเลือกรับของรางวัลนะครับหรือของสมนาคุณได้2แบบนะครับแบบที่1นะครับคือฟรีนะครับกรองน้ำมันเครื่องหรือจะเป็นใบผ่าน CMT นะครับก็เลือกได้ส่วนสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ไม่มีบัตร VIP นะครับก็สามารถไปลงคูปองรับบัตรรับประทานอาหารตอนเที่ยงได้เลยนะครับ
ค่ะโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ
ฮะ
เพิ่มเติมแผนกอะไรคะคุณพี่
จริงเหรอ ว้าว ไม่ว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหนต้องบอกพี่สิ
โอ้จริงคุณพี่
อาเฟยทำไมเจ้าพูดอย่างนั้น สนุกกันใหญ่
โอเคค่ะโปรโมชั่นเพิ่มเติมแผนกอะไหล่นะคะซื้อสินค้าครบ
ครับ
1,000 บาทแถมจาระบีตาช้างขนาดครึ่งกิโลกรัมนะคะและนอกจากนี้นะคะ
อ๋อ
3,000 บาทแถมจาระบีไฮบิชนะคะขนาด 2 กิโลกรัมและซื้อสินค้าครบ 5,000 บาทแถมกันไปเลยสำหรับผ้าห่มตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วผ้าห่มจำเป็นมากเมื่อกี้แอบนะคะแวะไปที่บูธของเราอยากได้ผ้าห่มสีสันสดใสทางด้านหลังเลยไป้จับเนื้อผ้าดูทนทาน
โอ ใช่ครับ
กันหนาวได้ดีเลยทีเดียว
ทอทั้งผืนไร้รอยทอทั้งผืนไร้รอยต่อ
คุณพี่บอกว่าไม่ได้ค่ะจำกัดไว้สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าครบ
อ๋อ
5,000 บาท
ครับ
หนูบอกซื้อต่อได้ไหมไม่ได้ด้วยนะคะเอามาแจกค่ะวันนี้เรามาลดแลกแจกแถมกันเลยนะคะสำหรับงาน
ไม่ได้ด้วย ครับ
Big D Big Sale ของเราวันนี้ค่ะ
ไปซื้อแล้วเขาก็ไม่ขายด้วย
ไม่ขาย
แล้วบอกพี่ขอซื้อ1,000ได้เขาบอกว่าปล่อยตั้งแต่300นะไม่ต้องถึงพัน
และท่านใดที่ซื้อสินค้าครบ 5,000 บาทนะคะแถมผ้าห่มแล้วยังพร้อมจับฉลากลุ้นรับรางวัลทางด้านหลังดิฉันด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
นอกจากนี้นะคะน้ำมันเครื่อง CFC 3 ลิตรราคาปกติ 310 บาทวันนี้เรามาเพียง 290 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้
และ CFC 6 ลิตรราคาปกติ
ครับ
590 บาทลดเหลือ 540 บาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะน้ำมัน UDT นะคะ 18 ลิตรราคาปกติ 2,120 บาทลดเหลือ 1,900 บาทเท่านั้นและขนาด 6 ลิตรราคาปกติ 770 บาทนะคะลดเหลือ 690 บาทเท่านั้นยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะสำหรับเชือกมัดฟางนะคะเราลดกันไปถึง
ครับ
50% เรียกได้ว่าลดกันไปแบบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีของกรองน้ำมันเครื่องและกรองอากาศลดกันไปถึง 15% แผนกอะไรเพิ่มเติมก็อยู่ด้านหลังเก้าอี้นะคะเก้าอี้ท่านผู้ชมทางด้านหลังก็มีพี่ๆสาวสวยหนุ่มหล่อนะคะคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานนะคะให้ตรงกับสภาพการใช้งานของทุกท่านเลยและ
ครับ ครับผม ครับ ครับ แล้วถ้ารถมีปัญหาเราก็ปรึกษาได้
ปรึกษาได้ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้รู้เฉพาะอะไรเท่านั้นนะคะยังสามารถปรึกษาได้ทุกปัญหาเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ตามจุดของเราสังเกตก็จะมีพี่ๆพริตตี้บอยนะคะคอยให้คำแนะนำอยู่พี่ยิ้มสยะมารอเลยเอ้ยโทษทีค่ะยิ้มสยาม
ยิ้มสยามว่าเนี่ยยิ้มสยาม ครับ
ทางด้านนี้เลยนะคะประจำจุดอยู่ให้คำแนะนำ
ครับ แล้วหล่อนี่โสดโสดทุกคนเลยนะฮะโสดทุกคนเลยโสดหมด
สดเลยค่ะก็โปรโมชั่นที่เราไม่ได้บอกคือซื้อรถแทรกเตอร์แถม pretty boy ไปเลยนะคะอ่ะ
แถมเลยนะฮะ
แถมคุณพี่ยักหน้าใหญ่เลย
ถึงว่าลดเหลือเยอะ
คุณพี่ค่ะภรรยามาค่ะ
อะไรนะ
ภรรยามาตาม
โสดโสดพวกพี่ก็โสดเมื่อกี้ถามแล้วนะฮะ
อ๋อโสดอะโสดโทษที คุณพี่ก็คอยให้คำแนะนำนะคะให้เหมาะกับสภาพการใช้งานของทุกคนนะคะรวมไปถึงงบประมาณในกระเป๋าให้ตรงกับ
ครับ ใช่ใช่ แล้ววันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับรถกระบะนะครับทาทาที่ท่านจองในงานนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับ ฟรีคูปองน้ำมันนะครับ 2,000 บาทฟรีจดทะเบียนนะครับสำหรับรุ่นนะครับทาทาซูเปอร์เอทนะครับรับส่วนลด 10,000 บาทด้วยกันแถมฟรีประกันภัยชั้น1พรบนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
MP3 บุกลำโพงพิมพ์กรองแสงนะครับแล้วก็ผ้ายางปูพื้นรวมทั้งเคลือบเงารถด้วย
นอกจากนี้นะคะเรายังมีโปรโมชั่นรถทาทาซีนอนนะคะส่วนลดถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวไม่พอนะคะรับคูปองมูลค่า
ว้าว ครับ
2,000 บาทซึ่งเป็นคูปองน้ำมันนะคะ
ครับ
ฟรีจดทะเบียนด้วยนะคะ
ครับผม
นอกจากนี้ไม่พอค่ะวันนี้อย่างที่บอกเรามาแจกแล้วเราต้องแจกแถมอย่างสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ
ครับ
รถทาทาซีนอนนะคะแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะพรบเครื่องเล่น MP3 บวกลำโพงด้วยนะคะ
ครับ
ฟิล์มกรองแสงพยางปูรถและเคลือบเงารถด้วยค่ะ
ครับ นะครับใกล้ถึงเวลานะครับที่จะสนุกสนานด้านหน้าเวทีด้วยนะครับหิวกันหรือยังครับ หิวไหม
ยัง
เดี๋ยว อะไรฮะ หิวน้ำกินเฉาก๊วย กินเฉาก๊วยไปก่อน ดับกระหายเล่นสักครู่หนึ่งนี่เอาคูปองนะครับไปแลกอาหารทางด้านฝั่งนี้สำหรับท่านที่มีคูปองอาหารฝั่งนี้สำหรับท่านไม่มีคูปอง ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ5 บาท น้ำจิ้มหวานเหมือนน้ำแดงเฮลบูบอย
คุณป้าบอกไม้ส่งชิงโชคได้ด้วย
ไม้ส่งชิงโชค <laughs> ลูกชิ้นไม้แดงใครได้ลูกชิ้นไม้แดงนะให้สักครู่หนึ่งนะครับชมนะครับคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีแล้วก็ไปรับประทานอาหารกันนะครับมีทั้งศิลปินนักร้องนะครับมีทั้งตลกโอวันนี้สนุกสนานแน่นอนทั้งนั้นรับของรางวัลกลับบ้านด้วยโอ้โหสุดยอด
ค่ะ
นะครับ
พี่ใจเย็นๆค่ะ
ทำไมนะ
ใจเย็นๆ
เรื่อง
หนูเห็นว่าพี่แอบมองซ้ายมืออยู่
โอ้โหนี่เลือดแทบออกจมูกเลยนะหันไปทางซ้ายมืออันนี้ของทีมงานของคุณปิ่มซีโฟแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มากันเป็นครอบครัวคูปอง
จ้ะ เดี๋ยวพี่มา พี่ไปเช็ดเลือดก่อน
คุณพี่ค่ะ
นะฮะ
อย่าทิ้งหนูไปค่ะหนูเหงา
ครับครับ ครับ
คูปองอาหารนะคะ1ใบสามารถใช้ได้ต่อ1คนนะคะถ้ามาเป็นครอบครัวก็ไปลงทะเบียนรับคูปองอาหารนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับนะฮะครับพร้อมที่จะพบกับคุณปิ๋มซีโฟหรือยังครับ
พร้อมหรือยังคะ
เสียงดังฟังชัดครับพร้อมหรือยัง เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเสียงตบมือกรี๊ดกร๊าดดังต้อนรับสาวสวยผู้มากไปด้วยความสามารถเสียงปรบมือต้อนรับปิ๋มซีโฟ
ใจจะแตกแล้ว ฉันดีฉันก็เลยมั่นใจไม่เอ็กซ์ไซส์ฟิตเปรียกันหน่อยเตรียมความพร้อมหัวใจเกินร้อยให้มันอร่อยนะอารมณ์ตัวเองไม่ได้เบียดเบียนเรื่องของใครใครใครจะทำมาเอามันเองเองเองก็ฉันเป็นตัวของตัวเองใจไม่นักเลงก็เชิญไปไกลๆใจจะแตกแล้ว ใจจะแตกแล้ว สวัสดีค่ะอยู่ใครกันจังเลย เปิดตาทำใจกว้างกว้างให้ตาสว่างให้ร่างสวัยไม่พอสนิทที่กอดในกายใจให้มันหลุดไปอย่าได้ยึดติดเวลามันหมุนก็ให้หมุนตามโลกอย่ามัวทุกโศกเอาฟิตฟิตฟิตเกิดมาทันทีให้ได้ใช้ชีวิตมา firm and fit on exercise ใจจะแตกแล้ว ใจจะแตกแล้ว
เห็นเธอแล้วหัวใจก็จะสลายเธอทำตัวเซ็กซี่ให้เกินไปโอ้ไม่ไหวไม่ไหวหัวใจจะวาย
ขอบพระคุณค่ะ โอ้วันนี้ดีใจจังเลยได้มาเที่ยวเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่งวันนี้เริ่มต้นด้วยเพลงที่เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดของปิ๋มซีโฟเลยก็ว่าได้เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าเพลงว่า Sorry I am Sexy นะคะก็ วันนี้ถือว่าปิ๋มเป็นครอบครัวคูโบต้าอีกคนหนึ่งเนาะคราวที่แล้วไปที่สาขาบึงสัมพันธ์วันนี้มีโอกาสมาที่ในเมืองด้วยดีใจจังเลยมาเจอญาติๆที่นี่แต่รู้สึกว่า เราห่างไกลเกินไปเนาะไกลไหมคะ โอ้ไหนบอกว่ารักกันจริงทำไมไปอยู่ไกลกันจังเลยอ่ะ ตาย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 มาอยู่ใกล้ๆสิมา ปิ๋มเอ้ยถึงกูจะรักมึงขนาดไหนกูขออยู่ในร่มเถอะปิ๋มเอ้ย <laughs> เอาอย่างนี้เพื่อเชื่อมั่นได้ว่าปิ๋มเป็นคนคูโบต้าเป็นคนรักจริงขออนุญาตไปร้องใกล้ๆญาติได้ไหม มันเบาไปได้ไหม ขอเสียงโหหิวและปรบมือดังๆด้วย จัดมา ขออนุญาตร้องเพลงลูกศิษย์ด้วยนะคะข้างล่างเลยลูก มา มา ก็แค่พักใจที่ไร้ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลเรื่องเราทนต่อไป ขนาดห่างกันบ่ถึงว่ายังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลยดูบรรยากาศฉันตุ๊กตาหน่อยติดนับดูสิมีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบส่งข้อความไปหาใครยังบอกมาแค่ว่าไม่เคยเรื่องเจ้าชู้
งอกเงยประจำ
ว้าว
ปอใจใจ
ปอดใจค่ะ
ใจมันตาใจมันตาเมื่อที่เปิดที่โคลนโดนใจก็ดัง
เดินใจ ปอดใจ
ปอใจดีดีมีบัลลังมีบัลลังต้องไม่วันจะทนเห็นสักคำ คือฮักเต้าใดบอกว่าใครก็ท้อเป็นบอกฮักเขาอย่างง้อไม่ต่ออย่าต่อไป ก็แค่บอกใจรักดีอยู่ไปก็มีภาระใจอยากจะไปเชิญไปได้เลยดูแค่ดูแดงทำจุดแจงใจนี้นับดูสิมีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบกดดูเบอร์ที่ใช้โทรมาทำโมโหฉันเลยมีปัญหางอกเงยประจำ
ขอบคุณแดนเซอร์มากๆเลยอุตส่าห์เต้นบนกลางแดดด้วยกันไหนว่ารักกันจริงมาอยู่กลางแดดด้วยกันแล้ว อ่ะ ขออนุญาตร้องเพลงลูกศิษย์อีกหนึ่งเพลงนะคะ มาด้านนี้ดีกว่า โอ้โหวันนี้เลือกสีมาถูกที่ถูกทางมากๆเลยเพลงนี้จำได้ไหมคะเพลงลูกศิษย์ปิ๋มออกแบบท่าเต้นด้วยชื่อเพลงว่าชิมิชิมิอ่ะด้านนู้นมาไง เต้นได้เปล่า ขอดังๆหน่อยล่ะ ทางนี้ลงมา มา เอ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เธอตรงเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมีชิมีและที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมีชิมีมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองูงี้งูงี้งูงี้ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเพียนมานั่งมองตาห้องใจเรื่องใดคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาหรือว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมีชิมีแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมีชิมีบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเพียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องใดคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกนะหรือว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
จำท่าเต้นนี้ได้ไหมคะด้านนู้นสาวๆขอดูท่านี้หน่อยเร็ว รู้สึกวันนี้จะกินแรงแดนเซอร์นั่งเต้น จำท่าเต้นเพลงนี้ได้ไหมคะเพลงนี้เป็นก็ออกแบบท่าเต้นเช่นเดียวกัน โอ้โหวัยรุ่นเยอะจังเลยขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เหงาเหงา นะหูมาหูมาจะนอนไปถึงไหนหูไหมมันคิดถึงงอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้มาคนขี้หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลนะจริงก็ใจมันเต้นตึกตึกนะคิดถึงแต่ดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักนะจริงๆจะหากยักนั่นหยุดแน่ ฮักนะจริงๆให้เธอหมดใจเลยเย้เย้เย้ใจป่า ชวนคุยก็คุยไปเนียนเนียนอันนั้นก็ได้เกรียนเข้าใจกันบ้างนะ มาลาลามาเลยมามองตาก็มีแต่เธอนะมาฮัลโหลฮัลโหล จริงก็ใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักนะจริงๆจะหากยักนั่นหยุดแน่ ฮักนะจริงๆให้เธอหมดใจเลยเย้เย้เย้ใจป่า เราจะรอดูซิว่าจะมีใครมีน้ำใจ พาเราลงจากรถบ้างก็ไม่มีเลย ปีนก็ปีนขึ้นเอง ลงมันก็ลงเองสิเพราะว่างี้มา ได้ลงเองก็ได้ ไม่มีใครมีน้ำใจเลย ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่งสั่งมาดังโนแท้ ไอ้ผู้แลแล อยู่มาแท้แม่นบ่นอ รู้มันโลทนออาย สิ่งสมอนอายเบิ่งพอ I love you แล้วละนอฝรั่งโล เชฟมาแมน You come from สองคะแนน ไอแม่สาวคนจันทร์ กำใหญ่ใหญ่ดำแบนแบน แย่ละแย่กินหังแตน สองสาวบอกทำไมต้องเป็นเวรหนูด้วยที่ต้องมายืนกลางแดด สู้ไปลูก สมมติว่าเรามีครีมกันแดด 1,000% อ้าวว้าวว่าไง My name is Missy Here. My name is Missy Here. เดียนยังบ่มีแฟน ไออยากบอกห่วงแทนว่าเป็นบ้านอยากเป็นไม้เมียอยู่ อยู่ บ้านฝรั่งเป็นแต่สังแท้ละบู อยู่สปีดไทยได้บ่ฮู ไอ้นั้นฮูภาษาพอสำนี ฮัลโหล
บ่าวฝรั่ง เป็นแต่สังคักอีหลี I love you เดินละพี่ ผู้บ่นี้อยากเป็น my dear you ผู้บ่นี้อยากเป็น my dear you My name is Mrs. Here. My name is Mrs. Here. My name is Mrs. Here. สงสารแดนเซอร์มาเข้ารอบมาลูกเอ้ยเดี๋ยวมันละลายมาเต้นตรงนี้กันก็ได้ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ เนี่ย มาอยู่ด้วยขนาดนี้ก็ไม่รู้จะมีใครเต้นด้วยหรือเปล่า ไม่เต้นก็ปรบมือมาขอเสียงปรบมือดังๆแล้ว ว่าไงว่าไงสาวน้อยเต้นไหมลูก เต้นได้เปล่าท่าพี่ใบเตย มาสนุกด้วยกันแหมพนักงานคูโบต้าน่ารักจังเลย ขอเสียง หนุ่มๆสาวๆคูโบต้าหน่อยได้ไหม เลิศ เอ๊ะมิวไปด้านนู้นมิว ไปด้านนู้นเนมอยู่นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวช่วยกันร้องนะ เย้ เต้นด้วยกันค่ะปรบมือ เลิศ ว่าไงลูก เย้ ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิด ใจเธอยังไม่เปิดออก ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดนะแล้วเธอก็เปิดนะแล้วเธอก็เปิดนะแล้วเธอก็เปิดนะ มันแน่นอก ก็ยกออกให้แบกไว้นานไปยกใจหลอกมันแน่นอก ต้องยกออกยังไงตรงนี้มันยังไงก็ยิ่งกระชอก เต้นได้เปล่าจำท่านี้ได้เปล่า จำไม่ได้เลยแต่เต้นนั่นยิ่งเอาสาวๆคุณมาเต้นท่านี้สิ เบเบ้ฉันไม่ฟังนะฮันนี่ฉันแล้วที่ไม่เบเบ้ เย่เย่ มา ฉันเต้นที่เบเบ้ถ้าไม่ฟังนะฮันนี่ฉันแล้วที่ไม่เบเบ้ ฉันเต้นที่เบเบ้ถ้าไม่ฟังนะฮันนี่ฉันแล้วที่ไม่เบเบ้ ขอบคุณค่ะ ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดนะ
ใจเธอยังไม่เปิดออก ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดแล้วแล้วเธอจะเปิดไหม มันแน่นออก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปแล้วใจหลอกมันแน่นออก ต้องยกออกเรื่องใหญ่อย่างนี้มันยังไงก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอก ก็ยิ่งกระชอก
เย้ ว่าไงว่าไง ขอบคุณค่ะ สาวๆอยู่ตรงนั้นเลย
จริง ถ้าไม่ฟังนะฮันนี่เช็คแล้วที่ไม่เ
ขอบพระคุณค่ะ ดีใจจังเลยขอบพระคุณค่ะที่อุตส่าห์ถามว่าเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะปิ่มนั่งเฉยๆปิ่มไม่เหนื่อยเลย โอ้แต่ยังไงต้องขอบพระคุณน้ำใจญาติๆเพชรบูรณ์มากๆเลยไม่เต้นหรอกแต่ปรบมือด้วยช่วยกันตลอดเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ขอบพระคุณค่ะ เขาบอกว่าเพชรบูรณ์น่าเที่ยวเพราะอย่างนี้นี่เองคนเพชรบูรณ์น่ารักเนาะแล้วอาหารก็อร่อยด้วยอะไรอร่อยมั่งคะเดี๋ยวปิ่มจะไปแวะทาน
อะไรก็อร่อยหมดละค่ะ
อร่อยหมดเลยตายแล้วกินไม่ถูกเลยค่ะนี้มะขามหวาน มะขามหวานเจ้าไหนดีคะจะเหมาไปสักคันรถหนึ่ง มีไหมคะเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกมะขามหวานอยู่มั่งเดี๋ยวจะไปเหมาที่ไร่เลยขนมจีน ขนมจีนก็อร่อยร้านไหนไม่รู้ ขนมจีนกัลยา เดี๋ยวจะไปบอกว่าพี่แนะนำมานะคะแล้วก็บอกให้เขาฟรีด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสนุกสนานจังเลยขอบคุณค่ะน่ารักจริงๆเลยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนุ่มๆสาวๆคูโบต้าคุณน่ารักที่สุดเลยปรบมือให้สาวๆหนุ่มๆหน่อยค่ะ โอ้โห นี่ขายของดียังไม่นับนะเต้นเก่งอีกด้วย cheer up สุดยอดด้วย แต่จะขออนุญาตนิดหนึ่งด้านนี้สาวๆ happy มากเต้นด้วยร้องด้วยทำทุกสิ่งอย่างแต่ถามตรงๆ หนุ่มๆด้านนี้คะ เราต้องเคลียร์กันไงคะเดี๋ยวจะออกจากเพชรบูรณ์ไม่ได้ มันต้องเคลียร์ไงคะคืออย่างนี้ค่ะ ปิ๋มซีโฟเนี่ยนะคะปีนขึ้นรถคันนั้น แล้วมันก็ใส่ส้นสูงมาก แล้วมันก็ปีนไปด้วยตัวของมันเอง หนุ่มๆก็ไม่มีใครไปช่วยมันเลย มันเสียใจมากเอาไม่เป็นไรเก็บความเสียใจไว้ในใจร้องไปสักพักมันก็พยายามที่จะลงมา เราก็พยายามที่จะดูว่าหนุ่มคนไหนจะมีน้ำใจ สุดท้าย มันก็แห้ว แล้วมันก็ปีนลงมาด้วยตัวเองด้วยรองเท้าส้นสูงมากปรบมือให้หนุ่มๆแถวนี้หน่อยค่ะ ใจดำใช่ไหมคะต้องเอาคนแก่ๆใช่ไหมคะโอเคค่ะสาธุถ้าใครไม่ช่วยปิ่มวันนี้นะขอให้เขา มีแฟน ก็ได้ ไม่มีแฟนก็ขอให้ไม่มีตลอดไปเลย <laughs> ขอบคุณค่ะล้อเล่นนะคะคือเขาพยายามที่อยากจะช่วยแต่ไม่กล้าอะไรประมาณนี้อายนะคะแต่วันหลังช่วยนิดหนึ่งก็ดีนะคะเดี๋ยวมันจะหัวแตกตายซะก่อน ขึ้นใหม่ไม่ทันแล้วค่ะ ที่แบบขึ้นไปจะทดลองสมรรถภาพค่ะว่ารถคูโบต้าแข็งแรงแค่ไหนเต้นขย่มแค่ไหนเขาก็ไม่สึกหรอเลยแสดงว่าทนทานแล้วก็ดีเยี่ยมจริงๆเลยนะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นญาติที่เพชรบูรณ์มาให้กำลังใจผมก็ดีใจมากๆเลยปกติก็ไม่กล้าร้องเต้นตากแดดหรอกค่ะแต่วันนี้ เห็นญาติแล้วน่ารัก ไหนๆก็แดดหมดแล้วมายืนตรงกลางสักนิดหนึ่งให้มันชื่นใจ ค่ะหัวเราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะจะมีคุณจ๊อบแมนจูคนนั้นก็หล่อนะคะเสียงดีเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวฮอนะคะเฮลิคอปเตอร์ก็จะมาจอดตรงหลังคูโบต้าเดี๋ยวก็กำลังจะมาถึงแล้วอดใจรอสักครู่หนึ่งช่วงนี้เอาแดนเซอร์ไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอคะ ถ่ายรูป เอาไล่ออกเลยดีไหมเฮ้ จ้างมาเต้นไม่ได้จ้างมาถ่ายรูป เด็กๆขอถ่ายรูปด้วยตายเธอเห็นการถ่ายรูปดีกว่าการเต้นตาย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  แต่ละคนอะไรนะคะ สวยทุกคนค่ะน้องๆปิ่มนะคะโดยเฉพาะตัวสุดท้ายที่กำลังเดินไป เพลียมากอาหมุนตัวเลิศเลิศ ทำงานเสร็จถามว่าเหนื่อยไหมกับการทำงานเต้น